สวัสดีครับ วันนี้ร้าน GOMOTOR นะครับ จะมานำเสนอนะครับ KAWASAKI Z900 นะครับ KAWASAKI Z900 คันนี้นะครับ ถือว่า เป็นรถที่ขี่ดีรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มือสองนี่ราคาไม่แรงนะครับ มือสองราคาไม่แรงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ให้ความ smooth เสียงก็เพราะนะครับ แรงก็แรงนะครับ เป็น naked ตัวสุดคุ้มก็เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าชุดแต่งคันนี้ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ KAWASAKI Z900 คันนี้ เป็นจดทะเบียนนะครับ ปี 2019 นะครับ Z900 ปี 2019 นะครับ ของแต่งนะครับ ของแต่งก็จะมีครับการ์ดหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ปีท่อ full นะครับ ท่อ full สแตนเลสของ SC นะครับ แล้วก็มีครอบท้ายนะครับ ครอบท้ายคาร์บอนนะครับ แล้วก็มีกันรอยถังน้ำมันนะครับ กันสะบัดนะครับ กระจกครับ กระจกมองหลังนะครับ ฝาครอบปั๊มน้ำมันนะครับ ชิวหน้าแต่งแล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ กันล้มแกนล้อหน้านะครับผม แล้วกันรอยพักเท้าตัวล่างนะครับ อุดรูสวิงอาร์มนะครับ โอ้โหโซ่สเตอร์ใหม่มากครับคันนี้เหลืออีกเพียบนะครับ เหลือเยอะมากครับ แล้วก็ท้ายสั้นนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ยางหน้าหลังนี่เป็นเดิมๆจากบริษัทนะครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะนะครับ นี่ครับนี่ยางหน้านะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับZ900 คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ กุญแจ2ดอกนะครับ อีกอย่างครับที่พิเศษนะครับคันนี้ มีท่อเดิมมาให้ด้วยนะครับ คันนี้มีท่อฟูท่อแต่งก็ให้ไปนะครับ ติดตัวรถไปแล้วก็ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมทั้งลำนะครับ มีมาให้ด้วย แล้วก็มีเบาะท้ายมาให้ด้วยนะครับ รถคันนี้สภาพถือว่าโอ้โห 90% ขึ้นเลยนะครับคันนี้ รถปี 2019 คันนี้นะครับ สภาพ 90% ขึ้นเลยนะครับ ของเก่ารักษาดีมากนะครับ ถ้าใครมองหาอยู่นะครับ ฝากคันนี้ให้ ลูกค้าเข้ามาพิจารณาดูด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดโทรสอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ